ก็สำหรับใน Moto2 ในปี 2022 นี้นะครับ ก็ในปีนี้ได้จบใน 1 ใน 10 ครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ ก็เป็นปีแรกด้วยที่ทำคะแนนไปได้ทั้งหมด 128 คะแนน ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ ก็ตอนนี้ผมว่าก็เอาแผนที่นู่นมาใช้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อม การวางแผน การที่เรามีปัญหาอยู่ในของปี 2022 ก็พยายามปรับทุกอย่างให้ perfect มากที่สุดในปี 2023 ครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วคร่าวๆครับก็คือผมอาจจะเป็นคนที่ใจร้อน แล้วก็พยายามถ้า อยากจะเอาอยากจะแซงก็คือผมจะแซงเลย แต่พอแซงไปแล้วบางทีเราก็มีพลาดบ้าง เราก็ต้องพยายามใจเย็นหน่อย แล้วก็พยายาม control รถให้อยู่ในมือของเราให้ได้ตลอดครับ ก็ หลังจากที่แข่งกันที่วาเลนเซียครับ ก็เป็นสนามที่ไอซ์กับอากุสโตก็ลุ้นแชมป์กัน แล้วก็ ในสนามนั้นไอซ์ได้พลาดล้มครับ แล้วก็ ผมก็มีได้เข้ามาคุยกับไอซ์ว่าเป็นไงเป็นไรไหมเขาบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่า ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีของเขามากๆแล้วเขาบอกว่าปีหน้าเขาก็จะพยายามสู้ แล้วก็จะทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่ครับ ก็มีได้คุยกันแบบว่าขำๆครับตอนที่ไปที่ญี่ปุ่นครับเขาก็คุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราสองคนนะ fight ด้วยกันนะ fight จนไป ถึงสนามสุดท้ายเลยอะไรเงี้ยครับถ้าเราไปถึงสนามสุดท้ายเราสมมุติว่า เราต้อง fight กันจริง ๆ อย่างไอซ์ อยู่ที่หนึ่งผมอยู่ที่สองเนี่ยแล้วเราต้อง fight กันจริงๆเขาบอกว่าคงสนุกกันน่าดูครับผมก็ในล่าสุดก็ไปงาน Honda Thanks Day มาครับก็ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ทางญี่ปุ่นก็รู้สึกดีใจครับเขาดีใจมากๆที่ในทีม Honda สามารถทำผลงาน ในปีนี้ขึ้นมาดีมากๆ เขาก็วางแผนไว้เขาบอกว่าอยากให้ปีหน้าพัฒนาตัวเองขึ้นไปครับ ก็ในปีหน้าก็จะแข่งทั้งหมดเท่าเดิมครับ ก็จะมีแค่บางสนามครับก็จะหายไป ครับผมก็ ในปีหน้าก็จะมีสนามใหม่เพิ่มเข้ามามีทั้งหมดน่าจะ2หรือ3สนามครับในปีหน้า ก็มีได้วางแผนคร่าวๆไว้บ้างแล้วครับ ก็มีเปิดดูใน map เพราะว่าตอนนี้ในเกมก็ยังไม่สามารถเล่นได้ในสนามใหม่ ก็ตอนนี้ก็พยายามเก็บรายละเอียดกับสนามพยายามคุยกับทีมงานอยู่ตลอดครับ ก็ในปี 2023 นะครับ ก็จะสู้แล้วก็จะทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่ครับ ในปี หน้านี้ผมก็จะพยายาม fight ให้ติด1ใน5ให้ได้ครับ ผมว่าเรามารอเชียร์กันในปี 2023 ดีกว่าครับ ก็จะสู้แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับ